มาสวัสดีเพื่อนชาวเซเว่นไนก็ด้วยนะครับกลับมาพบกับผม six MAN เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกเช่นเคย วันนี้ก็มากับอ่ามาพบกับอัปเดตของเจอราร์ดนะ เออ มา มาดูที่อัปเดตแรกกันก่อน ซึ่งวันนี้มีอัปเดตที่ว่า ไม่ใช่วันนี้สิ เพราะว่าเจอราร์ด patch มันมาเมื่อวานนะ ซึ่งคลิปนี้มันอัพช้าไปหนึ่งวันก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะที่นี้ อ่ะ เจอราร์ด เจอราร์ดมาพร้อมกับอัศวินดีเมคอีกสองตัวนั่นก็คือไอรินแล้วก็อ่าลินเออไม่ใช่ไอรินแล้วก็ลินเออถูกละ ชื่อมันคล้ายๆกัน อ่า เดี๋ยวไปดูที่เจอราร์ดกันก่อนแล้วกัน เจอราร์ดอยู่ในกลุ่มเจ็ดมหาพลัง อ่า เริ่มเกมเขาจะให้เจอราร์ดแจกไปเลยหนึ่งตัวฟรีๆ แล้วก็อีกที่เหลืออีกสองสามตัวก็ไปหาเอาเองได้เลย หรือจะเปิดกาชาก็ได้สองร้อยห้าสิบบี
นี่คือประกาศสิทธิ์ของข้า
ประกาศสิทธิ์ของข้าอ่ามา เจอราร์ด เจอราร์ดมาเป็นธาตุไฟนะ แล้วก็มาเป็นสาย death ด้วย อ่ะ สาย death ยังไง มาดูที่ เอส บี เอ กันก่อน เอส บี เอ ของเจอราร์ดก็คือมีโอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ พอเวลาตี เอส บี เอ ไปแล้วเสร็จปุ๊บก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะ death หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมาอันนี้คือแบบ passive แบบจูดเลย แต่ว่าดีกว่าจูด ดีกว่าจูดยังไงก็คือ skill ของเจอราร์ดจะดีกว่าจูดก็คือมันมี death อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูที่ passive มันก่อน passive ของเจอราร์ด เจอราร์ดมาพร้อมกับการลดค่าความเสียหายทางเวท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเดียวคือ เหมือนแบบ เหมือนแบบเขาทำ skill มาทับกับอีเนี่ย
เปิดฉากขับไล่อสูรผู้โง่เขลา
เขาทำ skill มาแบบมาทับกันแบบเป๊ะๆเลยอะเออไม่รู้เป็นไร คือเดี๋ยวนี้ทีมเวทมันจะเล่นไม่ได้แล้ว เพราะว่ามัน อ่าถามว่าทำไมทีมเวทมันจะเริ่มเล่นไม่ได้แล้วในช่วงลีกสูงๆแต่ลีกล่างๆมันยังเล่นได้อยู่ เจอราร์ดเอาไว้เล่นในลีกล่างๆถือว่า work อ่ะแต่ถ้าในลีกสูงๆอันนี้ยังไม่แน่ อย่างสี่เอสามพันเอสี่พันเจ็ดเนี่ยสี่พันเจ็ดอันนี้เอสิบไม่ใช่สี่พันเจ็ด สี่พันสามพวกนี้ยังไม่รู้ว่าเจอราร์ดมันจะติดได้หรือเปล่า แต่ว่าในลีกล่างๆเจอราร์ดมันติดได้เพราะว่ามันช่วยลด damage เวทได้เยอะมาก ในโหมดเจ็ดเจ็ด ในโหมดเจ็ดเจ็ดเจอราร์ดจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมากมาย
ประกาศสิทธิ์ของข้า
อ่ะ แล้วก็ skill เอ้ยไม่ใช่ passive skill อันที่สองก็คือในกรณีกรณีที่มีอัศวินเพศโจมตีอยู่ในทีมสี่ตัวขึ้นไปผลผลต่อไปนี้จะทำงานก็คือเพิ่มพลังป้องกันให้แก่อัศวินในทีม สองพัน สองพัน นี่คือแบบแบบนะ โอเค สองพัน นี่ก็คือแบบเยอะนะ เยอะนะ มันมันไม่ได้น้อยๆนะคือมันเยอะนะ ถ้าคิดถ้าคิดง่ายๆก็คือแบบแบบเอามา combo กับพี่ดีได้อยู่ ก็คือให้พี่ดียืนอันในโหมดเจ็ดเจ็ดนะ ในกรณีที่อยู่ในโหมดเจ็ดเจ็ดก็คือเอามา combo กับพี่ดีได้ แต่ว่าเราจะก็คงไม่ใส่พี่ดีกันอยู่แล้ว เพราะว่าเราจะโดนหก turn ตายหากันก็ซะก่อน อ่ะมาดูที่ skill ล่าง skill แรกหรือ skill ล่างของ เออพี่เจิด เออจะเรียกว่าเจอราดหรือเจิดดีวะ เออเรียกพี่เจิดเลยแล้วกัน อ่ะพี่เจิดมาเพราะมา skill ล่างของพี่เจิดก็คือมาพร้อมกับหักเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะหักเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้ถ้าเกิดว่าออกตอนต้นเกม ก็ถือว่ากลางๆ แต่ว่ามันไม่ได้แรงมาก เพราะว่าจะติดเกาะวอยกันซะก่อน อ่ะ สร้างความเสียหายเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดให้แก่ศัตรูสามตัว แล้วก็ทำให้ติดสถานะ death ห้าสิบ สถานะ death ห้าสิบนี่ถือว่าดีมาก ถ้าเกิดว่ามี combo ของพี่คริสกับอะไรพวกนี้อยู่ก็ถือว่าแจ่มว้าว อ่ะ skill บน skill บนสร้างความเสียหายทางกาย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูที่มีพลังป้องกันสูงสุด สาม ตัว อาจจะสร้างความเสียหายมากยิ่งขึ้น ไม่ อันนี้ก็ อืม skill ถามว่าแรงไหมคือแรง แล้วก็คือมีการลดต้าน death ด้วยก็คือถ้าเกิดว่าออก skill นี้ก่อน แล้วก็ออก skill นี้ตามก็โอกาสติด death ค่อนข้างเยอะ ซึ่งเจอราร์ดมันมันมันจะดีมาก ถ้าเกิดว่ามันออก skill บน แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ออกแล้วจะยืนง่อยๆไป อ่ะ skill บวกพลัง fix damage สองหมื่นห้าพัน ให้แก่ศัตรูห้าตัว มีโอกาสติดสถานะ death แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะขจัด debuff ที่มีประโยชน์ออกไป ถือว่าเป็น skill ที่เอาไว้ล้างได้ดีมาก แต่ในโหมด เจ็ดเจ็ด อาจจะไม่ดีเท่าที่ควร มาดูในส่วนของไอรินกันหน่อย
ฉันจะเอาชนะความอ่อนแอ แล้วต่อสู้เพื่อพวกเธอ
อ่าขอเวลาแป๊บนึงนะ มากลับมาแล้ว อ่ะมาดูที่ เอส บี เอ ของไอรินกันก่อน อ่า เอส บี เอ มีโอกาสเกิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหายทางกายภาพ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่เป้าหมาย อันนี้ยังเหมือนเดิม อ่ะ passive เพิ่มพลังโจมตีกายให้แก่อัศวินทีมทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตนเองถึงแก่ความตายจะฟื้นคืนด้วยพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหมือนเดิม กรณีที่มีประเภทสมดุล สี่ ตัวขึ้นไป ผลจากนี้จะทำงานอัตราต้านสถานะผิดปกติของศัตรูทั้งหมดลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่คาดเอาไว้คือไอรินจะมา combo กับคิส ตามที่คาดไว้เลยนะ คลิปเก่าๆมีได้ อันนี้ไปเปิดดูได้ อ่ะ skill ล่าง สร้างความเสียหาย สองร้อย เอ้ย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูสองตัวที่มี มีพลังโจมตีกายเวทสูงสุด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แล้วก็ทำให้เป้าหมายติดช็อต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ อันนี้เหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มคือไม่สน def แล้วก็ล็อกตัวที่โจมตีกายเวทสูงสุด อันนี้ถือว่าดี เปลวฟ้าทำลายล้างจากสวรรค์ skill บน สร้างความเสียหายทางกาย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูสี่ตัว ไม่สน def สามสิบ สร้างความเสียหายเพิ่มเติม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้แก่ ศัตรูประเภทโจมตีเวท แล้วก็เร่ง turn หนึ่ง turn อันนี้ถือว่าโอเค แล้วก็ ulti ของไอรีนก็คือสร้างความ เออสร้างความเสียหายทางกายภาพ สี่ร้อย ให้แก่ศัตรูสี่ตัว เพิ่มเติมอัตราคริ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสทำให้เป้าหมายติดไฟช็อต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สาม turn คืออัตราคริร้อยของไอรินก็ไม่ค่อยให้ออกอะไรหรอก อย่างมากก็ให้เจ๊แกมายืน buff แล้วก็มายืนลดต้านสถานะของศัตรูก็ถือว่าโอเคแล้ว ในโหมด เจ็ดเจ็ด ถือว่าโอเคอยู่ skill โอเค เออ เมื่อกี้ลืมให้ดูของรักของเจอราร์ดเลย เอามาดูที่ของรักของไอรินกันก่อนว่าจะมีการปรับอะไรไหม ทำให้ไม่ได้รับผล buff นาน สาม turn การพิพากษาแห่งสวรรค์ นี่ เออ ไม่ใช่ นี่การพิพากษาแห่งสวรรค์ ทำให้ไม่ได้รับผล buff นานสาม turn ก็คือแบบพอ buff อันเนี้ยเหมาะกับการออกหลังจากหก turn แรกของยอนฮีเป็นอย่างมาก คือหก turn แรกยอนฮีเดลโรอะไรพวกเนี้ย เออไอไอรีนเนี่ยมึงยืนนิ่งไปเลย แล้วพอแม่งผ่านหก turn ไป turn ที่เจ็ดปุ๊บมึงออกทันทีโอเคอันนี้กูไม่ว่า อ่ะ เพิ่มความเสียหาย อันนี้ขอรักขั้นสองนะ เพิ่มความเสียหายอัตราเอ่อเพิ่มความเสียหายจาก critical สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะทำให้ damage แรงขึ้น เพื่อติด critical นั่นเอง อ่ะ แล้วอ่ะเออของรักขั้นสามเทพอัศนีพิโร skill ไหนวะ นี่ skill ล่าง หลังใช้ skill จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หลบการโจมตีทั้งหมดนานสี่ turn ถ้านึกสภาพไม่ออกคือริโป้ดีๆนี่เอง อ่ะ เดี๋ยวให้ดูของรักเจอรายก่อนลืมให้ดูเลย ไม่ใช่ตัวนี้ นี่ปากกาสีของข้ามา
นี่คือ ประกาศสิทธิ์ของข้า
อ่ะ ของรักขั้นแรก อ่ะ คมหอกแห่งความองอาจ อ่ะ เมื่อเป้าหมายถึงแก่ความตายจะมีการ chain attack ท่านนึกสภาพ chain attack ไม่ออกก็คือเป็นแฝดสมัยก่อน reboot นั่นเอง พอเวลาศัตรูตายปุ๊บก็จะออก skill ซ้ำทันที งั้นแปลว่า skill นี้ไม่เหมาะกับการออกต้นเกมเป็นอย่างมาก ขั้นสองเพิ่มอัตราจุดอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มอัตราจุดอ่อนนี้ไม่แน่ใจว่าจะดีหรือเลวนะ เพราะว่า เจอราดเจอราดมันมาเป็นตัวสาย death อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไม่ได้เน้น damage อะไรมากมาย เออเดี๋ยวขอดู stat เจอราดหน่อย โอ้กดยากกดเย็นเหลือเกิน เจอราดมาพบกับพลังชีวิต สี่หมื่นสองพัน อ่ะ พลังโจมตี หมื่นสองพัน พลังป้องกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ speed สามสิบสาม มาเป็นธาตุไฟ speed สามสิบสามก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ พลังชีวิตที่ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะ เพราะว่า มันคงมันเป็นตัวธาตุไฟด้วยแหละ มันไม่ได้เป็นธาตุมืดสมดุลอะไรพวกนี้มันก็จะ speed น้อยหน่อย อ่ะ แล้ว skill สุดท้ายกระแสของพายุ skill พลังนั่นเอง เอ้ยไม่ใช่ อันไหนว่ากระแสของพายุ อ้าว skill passive อ่าขอโทษ อันนี้ skill passive นะ ลดอัตราคริของศัตรูทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นตัวที่ มันเหมือนมันมาเป็นกึ่งธาตุดินอะ มันเป็นตัวธาตุไฟที่ออก skill มันเหมือนกึ่งธาตุดินผสมมืดอะ คือตัวมันไม่ค่อยมี damage นะ แต่ว่ามัน skill ไม่ใช่ skill มัน ตัวมันเองอะมันมีทั้งลด damage คริติเออไม่ใช่ลด damage คริลดอัตราคริเพิ่มเกราะอะไรพวกนี้แล้วก็มี death อีกต่างหาก ซึ่ง แต่ปัญหาก็คือมันเอาตัวรอดได้ค่อนข้างยาก ด้วยความที่ว่าเลือดมันแค่สี่หมื่นสอง อ่ะ ถ้าไปเทียบกับตัวประเทศประเภทไฟนะ ประเภทไฟที่ ดีๆหน่อยก็อาจจะเป็นเฟนรีอะไรพวกนี้ อ่า เดี๋ยวขอหาตัวที่มันดีๆหน่อย โอ้ริโป้นี่ไม่ต้องพูดเลย
ณสมรภูมิเลือด มังกรตัว
อ่ะ เดลโลนี่เพิ่งรีเมคมา
จงเผชิญหน้ากับขุมนรก ในโลกหลังความตายซะเถอะ
เนี่ย เดลโลยังจะดูมีโอกาสมีชีวิตรอดมากกว่าเลย เพราะว่าเดลโลมันมาพร้อมกับเลือดห้าหมื่นสี่เลยนะ มันมีเลือดถึงห้าหมื่นสี่มากกว่าเจอราดเป็นเท่าตัวเลยนะ อย่างที่เรารู้ว่าเจอราด skill เอาตัวรอดมันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ แล้วก็พลังโจมตีน้อยกว่าเดลโลนนิดนึง แต่ว่า เจอราร์ดเราก็ไม่ได้ให้มันโจมตีอะไรอะไรขนาดนั้น เราแค่ต้องการให้มันติด เอส บี เอ บ่อยๆ แล้วก็ออก skill ถูกจังหวะ แค่นั้นเราก็ชนะได้ง่ายแล้ว เพราะว่ามาเป็นสายดีอะเนาะ อ่ะ มาเทียบกับโค้กันบ้าง
แค่นี้น่ะ จิ๊บจิ๊บ
เนี่ย ขนาดโค้ที่เป็นสาย buff มันยังดี ยังแบบดูมีการแบบเอาตัวรอดได้ดีกว่าเจอราร์ดเลย แต่ก็อย่างที่ว่านะ เจอราร์ดมันเอามา combo คู่กับไอรินแล้วก็คิส เนี่ยมันเอามา combo คู่กับอีกสองตัวเชี่ยเนี่ย
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
อ่ะ แล้วถามว่าเจอราร์ดสามารถ combo คู่กับใครได้อีก คู่กับลิง
ข้าจะย้อนชะตากรรม พันนั้นเอง
เนี่ย ถามว่าทำไมถึงคู่กับลิงทั้งที่ buff เจอราร์ดเป็นธาตุไฟ เออ กดผิด
นี่คือ ประกาศสิทธิ์ของข้า
อ่ะ เจอราร์ดเป็นธาตุไฟแล้วหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอาลิง เอาคิส เอาไอรินมาก็คือได้ได้ไฟหนึ่งมืดสาม แล้วก็เอาและกิจเข้ามาอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นไฟหนึ่งมืดสี่ ก็จะเหลือพื้นที่ว่างอีกสามที่ เอ่อ แป๊บนึงนะ buff ลิงต้องใช้สี่ตัวหรือสามตัว สามตัว งั้นก็เอาแค่ เออ แต่ buff ไอรินต้องใช้สี่ตัวนี่หว่า ก็จะเป็นไอริน คริส ลิง แล้วก็นี่และกิจ อีกตัวนึงก็คือเจอราร์ด อาร์ไดโมเจ็ดเจ็ด เออว่ะ ที่ไม่พอ แต่ไอ้ buff สองพันของมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะไปใส่คู่กับเดลโลแล้วก็โคจะเป็นส่วนใหญ่จะจัดประมาณนี้ก็ได้ เป็นการ burst damage ที่ดีที่สุด แต่ว่าแลกกับการที่ว่าตัวละครของคุณจะไม่ไม่ค่อยมี skill การเอาตัวรอด อ่ะ เจอราร์ด เจอราร์ดมาพร้อมกับกิจกรรมของเขาอีกแล้ว ตั้งแต่เออโรซี่แล้วก็อ่าเชื่อแล้วและกิจเออยานแม่แหละ นี่ อ่ะ quest แรกเคลียร์ไปแล้วก็คืออัปเกรดอัศวินยี่สิบครั้ง quest อ่ะอันต่อไปก็คือผจญภัยหนึ่งพันครั้งหนึ่งพันนี่มันก็เยอะไปนะบางทีได้หัวใจเท่าไหร่สามร้อยอ่ะเคลียร์มังกรห้าสิบครั้งครั้ง แล้วก็ได้รับอัศวินหนึ่งร้อยครั้ง ค่ากิจกรรมเอ่อค่าขีดจำกัดสิบครั้ง ถ้าเกิดว่าใครเคลียร์สัปดาห์แรกเสร็จแล้วก็จะยังไม่ได้รับพี่เจิดไปตัวหนึ่งนะ ต้องเคลียร์อีกสัปดาห์หนึ่งอ่ะแล้วก็มาพร้อมกับแผนที่ใหม่ก็คือเรื่องเล่าฤดูหนาว อันนี้เอามาต้อนรับคริสต์มาสโดยเฉพาะแน่นอนเลย อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพี่เจิดมาพร้อมกับดันของเขา อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะไปนี่ เดี๋ยวจะลงให้ดูอีกวันหนึ่งแล้วนะ ลงทีมที่ผมใช้แน่นอนว่าจะเป็นทีมเซอินเบริก้าให้ดูอีกเช่นเคย เอ่อแป๊บนึงนะพี่เจิดมาพร้อมกับอะไรอีกวะ เออใช่ใช่ costume นี่ costume ยานแม่
เปิดฉากขับไล่อสูรผู้โง่เขลา
อ่ะ costume งาน เออไม่ใช่งานแม่ costume ของยานแม่มันคือ Emerald Splash เออไม่ใช่ Emerald Cocktail Emerald Splash Cocktail In เออ นี่ Emerald Cocktail เอ้ยไม่ใช่ Cocktail Cocktail นี่ โอ้โห โชว์ทุกอย่าง มาในราคาสามร้อยบี้ยี่ห้าบาท ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะซื้อซื้อได้ผมซื้อมาแล้ว บอกเลยสวยมาก แล้วก็รู้สึกว่าจะมี skin เออไม่ใช่ skin
กล้าปลุกฉันเหรอ
นี่ costume ของจอนฮีอยู่ด้วย แต่เออ
ที่นี่ที่ไหนกันนะ
ซื้อโชว์ดีไหมวะ อันนี้เอามาขายตอนน้องยอนฮีปลุกพลังมาใหม่ๆ อันนี้ลืมเอาให้ดู อันนี้ขออภัยด้วย อ่ะ ซื้อเลย ซื้อโชว์เลยแล้วกัน และใส่ทันที มา เหลืออัปเดตแพทอะไรอีก ไปดูที่ข่าวสารกันหน่อย มาไปที่กิจกรรมใหม่เดี๋ยวสเต็ป
ตายแล้วตายแล้วข้าต้องเปลี่ยนไอเทมหน่อยแล้วล่ะนะ
อ่า เดี๋ยวให้ดูในร้านค้าด้วยไม่ใช่ร้านค้า อ่า นี่มี step up ของ อ่า อุปกรณ์สวรรค์ด้วย แน่นอนว่าเขาให้ใบเรียกกับใบเลือกมา ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อุปกรณ์สวรรค์ก็ไปเปิดหาก็ได้ สัตว์เลี้ยงก็ยังเป็นฮารินเหมือนเดิม นี่ และทีเด็ดของเรา อัญมณีพิเศษ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็วัดดวงกันไม่นิดอะ เยอะเลยอะ อ่า แล้วก็ประดับในคราวนี้ก็คือความเฉียบแหลมแห่งสวรรค์ มา แป๊บนะ อัศวินพิเศษตรงนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม เออ จูดาสก็หายหายไปซะ จูดาสก็ลืมๆมันไปซะเนาะ อ่ะ ตอนนี้แพทก็คงจะมีแค่นี้แล้วมั้ง อ่ะ งั้นก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยล่ะ สวัสดีขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย